ก็ครับ สวัสดีครับ ก็คลิปนี้จะเป็นการสอนเกี่ยวกับการติดตั้ง Portraiture นะครับ โปรแกรมทำหน้าเนียนใน Photoshop นะครับ ลองปิดเน็ตก่อนดีกว่า โอเค ก็ติดตั้งลง Photoshop อย่างเดียวนะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราจะดูรหัส Serial นะครับ ที่จะก๊อปไปใส่ตรง Photoshop นะครับ โอเค เปิด Photoshop ขึ้นมาก่อนครับ ไปก็มาที่ ปลั๊กอินที่เราติดตั้งนะครับ โอเค กด install ครับผมก็ใส่ไป โอเค อีเมลก็ใส่ไป ก๊อปคีย์มาใส่ โอเคนะครับ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ